บทที่ หก นี้นะครับ เราก็จะมาสร้างชิ้นงานครับด้วยซอฟต์แวร์กราฟิกกันต่อนะครับผมโดยจุดประสงค์ในบทนี้นะครับก็คือการสร้างชิ้นงานโดยใช้ซอฟต์แวร์กราฟิกได้อย่างง่ายนะครับผมก็คือ เราสามารถที่จะเลือกใช้ โปรแกรม กราฟิกนะครับในเครื่องของเรานะครับที่มีอยู่ก็อย่างเช่นโปรแกรม Paint เลยนะครับผมโดยนักเรียนทุกคนนะครับสามารถเลือกใช้เครื่องมือของโปรแกรม Paint ในการวาดภาพนะครับได้แบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มีการลงสีได้ตามความต้องการของนักเรียนเลยนะครับอย่างเช่นในภาพนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาลอง ใช้เครื่องมือแล้วก็วาดภาพในลักษณะแบบนี้กัน นะครับ นะอย่างเช่นถ้าเราถ้าเราจะทำเป็นภาพ ในด้านซ้ายมือเนี้ย เราก็ต้องมีภาพนี้ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยวาดประตูครอบเอานะครับเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำในส่วนของภาพโดราเอมอนตัวนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมเปิดไปพร้อมกันนะครับที่หน้ายี่สิบเก้านะครับ เราก็จะ คลิกนะครับเครื่องมือที่เป็นวงรีเครื่องมือวงรีอยู่ไหนครับอยู่ตรงนี้ครับวงรี นะครับเราวาดวงรีขึ้นมา สองวง นะครับวงรีนี้เราอาจจะเลือก ตรงนี้ นะครับในส่วนที่สองนะครับในช่องนี้นะครับแล้วก็ แถบด้านบนนะครับให้เลือกเป็นสีดำนะครับส่วนช่องข้างล่างให้เป็นสี ออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเพราะว่าอะไรครับว่าเส้นของตัวการ์ตูนเนี่ยครับเส้นมีขอบนอกใช่ไหมครับขอบนอกจะเป็นสีดำส่วนสีพื้นที่อยู่ข้างในนี้ก็จะเป็นสีที่เราเลือกนะครับในกรณีนี้คือสีฟ้าหรือสีออกน้ำเงินไม่ต้องเข้มมากนะครับอ่อนๆนั่นเองนะครับให้เหมือนกับโดเรมอนของเรานะครับจากนั้นเราวาดลงไปเลยครับ นะจะได้เป็นภาพทึบแบบภาพที่หนึ่ง นะครับในข้อสองนะครับเราก็ใช้เครื่องมือเดิมครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนสีนะเราเปลี่ยนสี สีที่อยู่ในกรอบทางด้านบนนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินที่เราเลือกไว้แล้วนะครับสีพื้นนั้นนะครับส่วนสีสีที่อยู่ทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผมวิธีการวาดนะครับเราก็อาจจะ วาดทับลงไปเลยนะครับให้เป็นลักษณะนี้ครับ ทับกินพื้นที่ที่อยู่ทางด้านในไปนิดนึงนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมส่วนตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องวงรีมากเออเอาพอ เป็นในช่วงของอกของโดเรมอนประมาณนี้นะครับนักเรียนก็วาดไปเลยครับ ก็จะได้ มาสไตล์นี้นะครับแสดงว่าตอนนี้เราใช้เครื่องมือที่เป็นวงรีอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าเรามีการเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับเป็นสีพื้นหลังกับ สีที่อยู่ทางด้านหน้านะครับว่าเราจะเลือกสีในสไตล์ไหนนั่นเองนะครับ ถัดมาครับผม มาดูใน ข้อสาม นะครับ จากภาพนี้ครับ อะไรที่เพิ่มเติมมาครับ นี่ครับเป็นแขนใช่ไหม แขนทั้งสองข้างของโดเรมอนใช่ไหม เราใช้เครื่องมือ วาดสี่เหลี่ยมนี้นะครับหลายๆเหลี่ยมนะครับคลิกเลยนะครับ ก็วาด แบบแบบนี้ครับเราดึงออกมาแบบนี้นี่ก็ดึงมาแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วก็ดึงต่อไปฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ วาดออกไปข้างนอกใช่ไหมครับดึงมาแล้วก็ดึงแบบนี้ นะครับ ติดกัน นะ โดยสีที่เราเลือกใช้ตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นสี ข้างนอกเป็นสีดำส่วนข้างในก็เป็นสีน้ำเงินนะครับคือสีน้ำเงินเนี่ยเราเรายึดไปเลยว่าเป็นสีนี้แน่นอนให้เป็นสีเดียวกันนะครับถ้าเรา double click ปุ๊บมันก็จะไปติดกันแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับนะครับก็ต่อกันนะครับ จากนั้นข้อสี่ครับเลือกเครื่องมือรูปวงรี สิ่งอะไรเพิ่มขึ้นมาครับตานะครับนะคลิกรูปทึบที่มีเส้นกรอบคือใช้ตัวเดิมอยู่นะครับตาเป็นสี ขาวใช่ไหมครับรูปเส้นข้างนอกเนี่ยเป็นสีดำส่วนข้างในเนี่ยเป็นสีขาวตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตานี้นะตาอยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็วาดลงไปเลยครับค่อยๆวาดเป็นตาฟืบ วาดลงไปเราก็จะได้ตาของโดเรมอน นะครับนอกเหนือจากนี้เราก็ใช้อะไรครับได้เลยครับ นี่ แขน แล้วก็ ขาคุณครูชี้ให้นะครับ นี่ครับตรงนี้ไปตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เห็นไหมครับจะได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็น ข้อสี่นะครับวิธีการขั้นที่สี่นะครับคือมีแต่วงกลมอย่างเดียวเลยใช่ไหม นะไปดูในส่วนของข้อห้า นะครับข้อที่ห้านี้เราจะวาด ตาที่อยู่ข้างในของโดเรมอนนะครับดังนั้นเราใช้วงรีเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นสีอะไรครับดูตรงนี้ครับเป็นสีดำทั้งสองที่เลยเห็นไหมครับ สังเกตดีๆจากนั้นเราก็ใส่นี่ตาดำข้างในนี้สองอัน เห็นไหม ก็จะได้เป็นตาที่อยู่ข้างในสีดำ นะครับ จากนั้นครับในส่วนหน้านี้หน้านี้เรามีอะไรเพิ่มเติมครับสังเกตดีๆส่วนที่เป็น จมูกและปากเราใช้เครื่องมือ นี่ครับการวาดเราใช้เครื่องมือนี้ครับ นะครับเครื่องมือรูปหลายเหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็คลิกเลยครับนี่วิธีการคลิกอาจจะเป็นแบบนี้ครับตืดนี่ แบบนี้ ค่อยๆวาดไปเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแบบนี้นักเรียนก็เอามาวาดตรงนี้ได้ สังเกตว่าสองรูปไม่ว่าจะเป็นทั้งจมูกและปากนี่จะเป็นรูปเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าขนาดมันแตกต่างกันนะครับขนาดเล็กแล้วก็ใหญ่เพิ่มเพิ่มกันมานะครับผม จากนั้นนะครับมาที่ข้อเจ็ดนะครับผมข้อเจ็ดนี้ ข้อเจ็ดสิ่งที่เพิ่มเติมคืออะไรครับ เพิ่มเติมก็คือในส่วนของหนวดใช่ไหม มีหนวดหนวดนี่ง่ายๆเลยใช่ไหมครับใช้เส้นตรงนั่นเองนะครับเส้นตรงเส้นตรงหน้าที่ของเส้นตรงก็คือลากไปธรรมดาคลิกแล้วก็ลากคลิกแล้วก็ลากใช่ไหมครับคลิกแล้วก็ลากไปธรรมดาเนี่ยดังนั้นเราก็ลากฝั่งละสามเส้นมีสองฝั่งก็เป็นหกเส้นพอดีนะครับนักเรียนก็ลองดูว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่ควรที่จะเลือกวาดตรงไหนนะครับ จากนั้นครับเมื่อได้เส้นแล้วเรามาดูกระเป๋าของโดเรมอนครับผมอันนี้คุณครูอันนี้เป็นเส้นนะ เส้นนี้มาดูของในส่วนของนี่ครับกระเป๋า มาดูกระเป๋านะครับ กระเป๋าตรงนี้นะครับ ลักษณะของกระเป๋าเนี่ยเป็นแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นลักษณะของตรงเหลี่ยมมันตรงมุมมันเป็นโค้งมนใช่ไหมครับนักเรียนก็ เลือกได้เลยนะเราเลือกสีเหลืองใช่ไหมครับ ขอบดำสีเหลืองใช่ไหมต้องสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับว่าเป็นขอบดำสีเหลืองไหมในหน้านี้นะครับ ใช้เครื่องมือขอบมนตรงนี้ครับ แล้วก็วาดลงไป เสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ยากนะครับเหมือนเราวาดสี่เหลี่ยมธรรมดา จากนั้นเราก็มาที่ ส่วนของขอบกระเป๋าตรงนี้ นี่ครับขอบกระเป๋าตรงนี้นะครับเราทำไมครับ เราใช้เส้นตรง ในการวาด ใช่ไหมครับ เส้นตรงในการวาดเราวาดจากเส้นตรงขอบนี้ ดึงมาเลยทีเดียวนะครับเราก็จะได้เป็นขอบของกระเป๋านั่นเองนะครับผม เป็นไงครับพอจะเห็นเป็นรูปร่างหน้าตาของโดเรมอนไหม นะคราวนี้ครับสุดท้ายเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์ได้นะครับพิมพ์ข้อความ อย่างเช่นในกรณีนี้นี่เราอาจจะสร้างเป็นบัตรอวยพรใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ข้อความลงไปได้ในข้างๆรูปภาพที่เราสร้างนั่นเองโดยการใช้ตัว A ใช่ไหมครับนี่ครับ ตัว A อยู่นี่ครับตัว A พิมพ์ลงมาเลยนะครับจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ผมชื่อโดราเอมอนครับขอให้เด็กๆจงตั้งใจเรียนหนังสือและเชื่อฟังคุณครูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะแต่ว่านักเรียนสามารถที่จะพิมพ์ข้อความที่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอาจจะใส่ชื่อของเรานะครับอาจจะตกแต่งลวดลายอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ไม่มีปัญหานักเรียนก็สามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของกระบวนการในการสร้างแบบเป็นขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อเราวาดภาพเสร็จแล้วเราควรที่จะจัดเก็บเซฟเสมอทุกครั้งนะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้งานของเรานี้หายนั่นเองนะอุตส่าห์สร้างมาแล้วงานหายนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมวิธีการเซฟอย่าลืมนะครับเซฟไปที่ไหนนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟนะครับตั้งชื่อได้เลยครับตามใจชอบเลยอาจจะเป็นตั้งชื่อโดราเอมอนก็ได้นะครับหรือเป็นชื่ออื่นๆก็แล้วแต่นักเรียนให้นักเรียนจำได้นะครับ นะจากที่เราลองวาดนะครับคราวนี้นักเรียนมาดูกับ แบบฝึกหัดทบทวนสิครับในหน้าสามสิบสองนี้นะครับผมนักเรียนลองดูภาพด้านล่างนะครับภาพด้านล่างนี้คุณครูจะถามว่าจากภาพที่นักเรียนเห็นนะครับนักเรียนใช้เครื่องมือใดในการวาดภาพบ้างนะและมีขั้นตอนในการวาดอย่างไร นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับนักเรียนอาจจะลองวาดลองเลียนแบบเลยก็ได้นะครับว่าเฮ้ยรูปนี้ตรงนี้เนี่ยใช้ เครื่องมือไหน แล้ววาดอะไรบ้างนะครับค่อยๆเรียงอย่างเป็นระบบค่อยๆออกแบบการวาดไปนะครับ นะก็การใช้เครื่องมือก็ไม่น่าจะแตกต่างจากการสร้างโดเรมอนเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับก็ลองวาดดูนะครับสำหรับบทนี้ครับ